สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ มาอยู่กับผมนะครับ รถไถฟอร์ดนะครับ วันนี้มาดู รถดำดำดินกันนะครับ วันนี้ อ่าไปอยู่กับ วี ห้าหก กันนะครับ
อ่ามาอยู่กับช่องวีเฮากันครับ ไอช่องรถไถฟอร์ดนี่ไป เก็บตัวนะเก็บตัว นี่ รถใหม่ๆเลย นี่ ฝากติดตามนะครับฝากติดตามด้วย โอ้โหโห เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอยู่ตรงนี้ อืม รถใหม่ มาแล้ว น่ะยกนิ้วด้วย ยกนิ้วด้วย อือหือ ใหม่ๆเลย วันนี้เอา เอาหินเอาดินมาลงนะ นี่บอก
คันนี้เลย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมันยังไม่มาเนาะ อืม เดี๋ยวขอ ไป ไปถ่ายฝั่งนู้นดีกว่าครับฝั่งนี้ไม่ค่อยถนัดครับ เนี่ย เนี่ยเนี่ย โอ้มีแต่รถใหม่ไหม โนเมเตอร์อันนี้ก็เป็นโนเมเตอร์ อันนี้ก็โนเมเตอร์ เนี่ย เดี๋ยว โอ้โห ผลไหมนะ คนขับจะรู้อะ
เอ๊ะ จะถอดเด็ดให้สักคลิปหนึ่งเด้อ
อ๋อคิงจะเอาทอเดย์ได้ป่ะ
อยากอยากได้ช็อตเด็ดตัวเนี้ย
ว่า อยากได้ทอเดย์เหรอบอกเงี้ย ไม่ อย่างจับอย่างจับ อันนั้นฮีโน่เมกานะ อืมอืม มาอยู่ฝั่งนี้บ้างครับ อืม อันนี้เด็ก เด็กเก็บบัตรคิวนะ เนี่ย
ไปติดตามช่อง วี ห้าหก ด้วยครับ
แจ๋ว สุดยอด
ให้ให้ครบ หนึ่งพัน นะครับ
แจ๋วแจ๋ว
ให้ครบ หนึ่งพัน นะครับ
แจ๋ว
หนึ่ง
หนึ่งซับตะไคร้หนึ่งพันซับนะครับ
หนึ่ง sub หนึ่งหนึ่งพัน sub นะครับ
อ่า นี่ครับ นี่เจ้าของของ ช่องรถไถฟอร์ดนะ ที่รถไถฟอร์ดนี่แบตหมดแล้ว ยังไม่ได้เจอช็อตเด็ดเลยนะ โอ้โห
อยากเจอสักคลิปอยากเจอสักคลิปหนึ่ง
เอาสักคลิปหนึ่งเนาะ เอ๊ะมีแต่โนเบเตอร์เว้ย รถใหม่อย่างนั้นเลยอ่ะ
นู่นนู่นใครก็อยู่ข้างนอกนู่นยังไม่ได้เข้ามา
อันนั้นรถลุงคิงบ่
ไม่ใช่
อ๋อ
เอา เอาวุ่นวายวุ่นวายกันแล้ว
สุดยอดสุดยอด ไอ้คันนี้ก็จะเข้าไอ้คันนี้ก็จะออกเอา
อยาก
คันนี้ก็จะเข้า
เฮ้ยอยากให้รถมาวิ่งเด้
โอ้ฮารถเอารถฮามาวิ่งได้ก็ดีอ่ะ
อยากอยากให้รถ วี ห้าหก มาวิ่งครับ
โอ้ หลอดลั่นปาดปาดเลย เอารถ วี ห้าหกไหม <laughs> รถใหม่ขับก็นิ่มนะ มาหลายคันเลย เนี่ยดูครับดูครับ อ่า เด็กเด็กเก็บตัว เด็กเก็บตัว ดูดูดู เนี่ย เนี่ย อันนี้ก็เป็นฮีโน่รุ่นเก่านะ โอ้โหสั่งดินเยอะว่ะเฮ้ย ยกใหญ่อะ แล้วก็เดี๋ยว รอชมนะครับ อ๋อรอชมรอชม